คุณรู้ไหมคะว่าการเขียนไม่ได้มีไว้เพื่อแก้ไขอะไรเสมอไป เพราะบางครั้งเราเขียนเพื่อการเยียวยาค่ะ เราไม่ต้องมีคำตอบ เราไม่ต้องรีบหาทางออกนะคะ แค่ยอมให้ตัวเองได้อยู่กับความจริง อยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกตอนนี้และตรงนี้นะคะ ไม่ต้องปฏิเสธ ไม่ต้องฝืน แค่ยอมรับว่าวันนี้ใจเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ แค่นั้นมันก็เหมือนเราได้กอดตัวเองเบาๆแล้วนะคะ สำหรับการเขียนที่ไม่ต้องมีโครงสร้าง ไม่ต้องมีคำสวย เป็นเหมือนแค่การเขียนแบบอ่อนโยน เป็นเหมือนเรากำลังนั่งอยู่กับเพื่อนที่เราสนิทที่สุดที่ไม่ต้องพูดอะไร แค่ฟังเรา บางครั้งนะคะ เมื่อเราเผชิญกับความรู้สึกตรงหน้าโดยที่ไม่ต้องเร่งให้มันหายไป ใจเราก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาเองนะคะ และการเขียนนี้มันจะช่วยเหมือนทางออกที่คุณไม่ต้องรีบหา วันนี้นะคะ เอก็จะมีคำถามปลายเปิดมาให้คุณได้ลองเขียนดูนะคะ คำถามแรกนะคะ วันนี้คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับความรู้สึกแบบไหนในใจ ลองหลับตาสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถามคำถามนี้กับตัวเอง ว่าวันนี้คุณอยากเริ่มต้นกับความรู้สึกไหนในใจ ให้เวลาตัวเองสักครู่นะคะ เราค่อยๆเขียนมันออกมา คำถามที่สองนะคะ ลองหลับตา แล้วค่อยๆถามตัวเองว่า ในความเงียบของวันนี้ คุณอยากให้ตัวเองได้ยินคำพูดแบบไหนมากที่สุด ลองให้เวลากับตัวเองนะคะ ลองเลือกสักหนึ่งคำถาม แล้วอยู่กับตัวเอง ให้ใจของเราได้พูด ให้มือของเราได้เป็นอิสระ บางครั้งคุณอาจจะเจอทางออกโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องหามันเลยก็ได้นะคะ อยู่กับตรงนี้นะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อน คนที่คุณสนิทมากที่สุด แล้วค่อยๆฟังใจค่ะ